บรรยากาศเดิมๆ ความรู้สึกเดิมๆ ของแฟนคลับกลับมาแล้วจ้า แบบความรู้สึกหวานๆ ฟินๆ อ่ะ รูปคู่ก็มา คลิปคู่ก็มา เมื่อนุกธนดลโพสต์แคปชั่นผ่านทาง Facebook ว่า Yo my friend พร้อมถ่ายรูปคู่กับปายปาย งานนี้แฟนคลับต่างเข้าไปกดหัวใจกันรัวๆ พร้อมคอมเมนต์ว่าน่ารักมาก น่ารักที่สุด ละมุน โยโย่ girlfriend and boyfriend ตาฮักแพง น่ารักจริงๆจ้า วันนี้นะคะ นุกกับปายก็ยังมี meeting นะคะ ลมหนาวและดาวเดือน ที่จัดขึ้นที่ไร่ชมจันทร์ จังหวัดลพบุรีอีกด้วย โดยนุกธนดลก็ได้โพสต์แคปชั่นแสงของวันใหม่ มาพร้อมกับโอกาสใหม่ๆเสมอ ทางด้านปายเองนะคะ ก็ได้โพสต์แคปชั่นผ่านทาง Facebook ว่าออกเดินทางกัน แล้วพบกัน meeting ลมหนาวและดาวเดือนทีม support ธนดล งานนี้นะคะ แม่เบนได้เข้ามาคอมเมนต์แซวว่า การนอนตื่นเช้าไม่เป็นมิตรกับเธอเลยนะปายปาย งาน meeting วันนี้ไม่มี stream live นะคะ ขอให้ปายปายโอริโอและนุกธนดลพร้อมกับทีมงานเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ